สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของมิสโมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องยูซุยมิสโมด้วยนะคะมื้อนี้มิสโมสิพามาเฮ็ดงานอีกแล้วจ้ามื้อเฮ็ดงานมื้อสุขสันต์วันทำงานจ้าทำงานทุกมื้ออีกบ่กี่มื้อก็เป็นวันแรงงานแล้วเนาะจ้าเนาะขอให้กำลังใจเพื่อนๆที่ทำงานเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ มาทำงานกับมิสโมมื้อนี้มิสโมสิพาท่านผู้ชมเข้ามาในสต็อกจ้ามาในสต็อกของซูชินะจ้าเนาะสต็อกห้างใหญ่แต่ว่าของมันก็รวมๆกันอยู่เนาะค่ะเนาะนี่คือว่าสต็อกเนาะจ้าเนาะของก็เกะกะเลอะละน้อยๆค่ะมิสโมก็มาเอาพวกสติกเกอร์พวกแดดพวกหยังเนาะจ้าเนาะไปติดกล่องเวลาติดราคาสินค้าในกล่องเวลาขายเนาะค่ะเนาะ อันนี้สิเป็นสาเกจ้า เอาสาเกไปขายเนาะค่ะ สาเกญี่ปุ่นแหมจ้า โอ้ยแฮงคักแฮงแน่จ้าสาเกญี่ปุ่น พวกซอสพวกหยังนี่แหละจ้าที่มิสโมสิมีหน้าที่ต้องเอาไปเติมเอาไปเตรียมไว้เนาะค่ะ มาค่ะมาหาของต่อกับมิสโมมิสโมมาเอาบวดจ้าบวดน้อยใส่ขิง ขิงชมพูแหมจ้าขิงละ1ยูโรจ้าทางร้านของมิสโมใส่ขายเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มิสโมก็หาของไปเรื่อยๆจ้านี่แหละจ้าวิถีชีวิตการทำงานของมิสโมแต่ละมื้อมาติดตามมิสโมเด้อจ้าว่ามิสโมเฮ็ดงานหยังแหน่เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นหอมเจียวค่ะ เอาไว้ใส่โรยหน้าแหมจ้าโรยหน้าแคลิฟอร์เนีย เป็นพวกรสต่างๆเนาะจ้าเนาะรสเผ็ดรสบ่เผ็ดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวนี้ซูชิของเรามีแตกต่างหลากหลาย รสชาติให้เลือกกินเนาะค่ะเนาะแล้วก็มิสโมก็สิหากล่องจ้า หากล่องไปเตรียมไว้ให้กะเช้าจ้ะเพราะว่ามิสโมอยู่กะบ่ายเนาะค่ะเนาะเตรียมงานเตรียมชิ้นงานให้มันได้ครบที่สุด ขาดก็ให้มันขาดน้อยที่สุดเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็กล่องมิสโมก็เอากล่องไปจ้าหาไปเรื่อยๆจ้านี่แหละจ้างานของจ้าท่านผู้ชมท่านใดที่บ่เคยเห็นบ่เคยสัมผัสงานต่างประเทศเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งกับมิสโมได้เนาะจ้าเนาะวิถีชีวิตการทำงานในต่างประเทศจ้าต้องขยันขันแข็งที่สุดเลยเนาะจ้าเนาะเพราะว่าเราอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเราสิมาขี้คร้านบ่ได้เนาะจ้าแต่ว่าค่าตอบแทนมันสูงจ้ามิสโมเฮ็ดงานอยู่ยุโรปมิสโมเฮ็ดงานอยู่ฝรั่งเศสชั่วโมงหนึ่งก็ได้หลายร้อยเนาะจ้ามื้อหนึ่งก็ได้หลายพันเนาะค่ะเนาะ ก็หายเหนื่อยจ้ายามเงินเดือนออกเนาะจ้าช่วงนี้ก็เมื่อยแหน่น้อยๆเนาะค่ะเนาะ อันนี้มิสโมพอมิสโมได้ของได้หยังแล้วมิสโมก็สิเอาใส่รถเข็นน้อยสามชั้นของมิสโมนี่จ้า trois étages ค่ะ ภาษาฝรั่งเศสก็เว้าเนาะจ้าสามชั้นคือว่ามิสโมก็สิเข็นไปจ้าเข็นไปใส่หน้าร้านเนาะจ้าเนาะแล้วก็ไปจัดเรียงกล่อง จัดให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะจ้าเนาะ เตรียมงานไว้ให้กะเช้ามิสโมอยู่กะบ่าย กะเช้านี่สิมีหน้าที่การผลิตจ้ากะบ่ายสิเป็นกะที่เตรียมของจ้าพอมิสโมมาถึงหน้าร้านแล้วมิสโมก็สิเอากล่องมาใส่เรียงรายกันไว้เนาะจ้าเนาะเตรียมให้มันพร้อมที่สุดเนาะค่ะเนาะ นี่คืองานของมิสโมค่ะ ช่วงนี้มิสโมอยู่ผู้เดียวจ้าเพราะว่า <coughs> สมาชิกท่านหนึ่งในที่ทำงานเพิ่นได้ฮอลิเดย์จ้า ได้ไปไทยแลนด์เนาะค่ะเนาะ มิสโมก็เลยได้อยู่ผู้เดียวจ้า กะเช้าสิมีสแตนด์บายไว้สามคน กะบ่ายสิมีอยู่ผู้เดียวจ้า มิสโมบางครั้งมิสโมก็ได้ปั้นนำค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าเขามาสั่งออเดอร์เมนูใหม่ๆ หรือว่าลูกค้ามาสั่งเมนูที่ว่าบ่มีอยู่หน้าร้านเนาะจ้า ที่มิสโมสามารถทำได้ มิสโมก็เฮ็ดให้ได้จ้า แล้วก็มิสโม พอมิสโมจัดเรียงสินค้า จัดเรียงกล่อง จัดเรียงหยัง เฮ็ดหน้าร้าน ตรวจซอส ตรวจหยังเนาะจ้า มื้อเบิ่ง มื้อแดต แดตหมายถึงว่าวันที่สินค้าหมดอายุหรือว่าบ่หมดอายุนี่ มิสโมก็ได้ตรวจได้เช็คเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มิสโมก็ทำความสะอาดค่ะ สิ้นสุดการทำงานของมิสโมแต่ละมื้อเนาะจ้า นี่นะคะ การทำงานของมิสโม เฮ็ดไปเรื่อยๆ จ้า ชมแล้วก็ให้กำลังแรงใจของมิสโมเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการรับชมเนาะค่ะเนาะ ที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ของมิสโมจ้า กับช่องน้อยๆ ของมิสโม มิสโมก็พยายามที่สิเฮ็ดช่องยูทูบของมิสโมให้มันดีที่สุดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าส่วนมากมิสโมสิบ่ค่อยมีเวลาจ้า ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่มิสโมยุ่ง มิสโมยากแฮงจ้า เพราะว่าลูกค้าหลาย ช่วงนี้ฝรั่งเศสเคอร์ฟิวจ้า ปิดประเทศไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วร้านค้าร้านขายร้านอาหารเขาเปิดบ่ได้เนาะจ้าเนาะ ประชาชนก็พากันได้มากินของอยู่ห้างเนาะจ้าเนาะ ซูชิของมิสโมตั้งอยู่ในห้าง เป็นบูธบูธหนึ่งอยู่ในห้างค่ะ ที่ได้สัญญา แต่ว่ามิสโมบ่แม่นพนักงานห้างเนาะค่ะ แต่ว่ากฎระเบียบทุกสิ่งทุกขั้นตอนก็ปฏิบัติตามกฎห้างจ้า เพราะว่าร้านของมิสโมนี่คล้ายๆ กับซับคอนแทรคนะจ้าเนาะ ที่ว่าเขามาซื้อบูธอยู่ในห้าง แล้วก็บูธก็ปล่อยให้เช่าอยู่ในห้างเนาะจ้าเนาะ เจ้านายของมิสโมเป็นคนเชียงใหม่จ้า เพิ่นได้สามีฝรั่งเนาะจ้าเนาะ เพิ่นมาเปิดบูธในห้าง เพิ่นกะ มาค่ะ มาต่อกับมิสโมไปเรื่อยๆ เนาะจ้าเนาะ นี่ละจ้า หมดมื้อหมดเว็นของมิสโม เฮ็ดงานเฮ็ดเวียกอยู่ตลอดเวลาเนาะจ้าเนาะ บ่ได้พักเลยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นพอมิสโมจัดของเรียบร้อยแล้ว มิสโมก็ต้องทำความสะอาดจ้า เช็ดกระจก เช็ดพื้น เช็ดตู้ เช็ดหยังให้มันเป็นที่สะอาดเรียบร้อยที่สุดเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าอยู่ในนี่มันเป็นขี้ฝุ่นหลายเนาะจ้า ห้างมันคนย่างหลาย รถแล่นหลายจั่งซี้เนาะจ้าเนาะ รถของพวกพนักงานทำความสะอาดจั่งซี้ล่ะจ้า แล่นอยู่ในห้าง แล้วก็ผู้คนเข้ามาเนาะจ้าเนาะ มันมีฝุ่นมีผงเข้ามาพร้อมค่ะ มิสโมก็พยายามทำความสะอาดให้มันดีที่สุด เพราะว่ามิสโมเฮ็ดงานเกี่ยวกับของกินเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดงานเกี่ยวกับอาหารก็ต้องทำให้สะอาดเนาะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกตรอกทุกซอกทุกมุมเนาะจ้าเนาะ ถ้าเกิดมื้อใดมิสโมบ่มีเวลาแท้ๆ มิสโมก็ลูบๆ ไปผ่านๆ ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดมื้อใดมิสโมมีเวลาหลายๆ นี่ มิสโมก็ พยายามทำความสะอาดให้มันดีที่สุดเนาะค่ะ ไปจ้า ทำความสะอาดไปกับมิสโม เช็ดกระจกเช็ดหยังไปเนาะจ้าเนาะ ใกล้ฮอดเวลากลับบ้านแล้วค่ะ จักหน่อยพอถึง 30 นาทีสุดท้ายนี่ มิสโมก็ต้องเริ่มทำความสะอาดแล้วจ้า อันนี้เป็นน้ำยาฉีดกระจกจ้า ฉีดไปแล้วก็มิสโมก็เอากล่องมาจัดเรียงใหม่อีกรอบนึงค่ะ เฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้า เฮ็ดไป เฮ็ดวนไปวนมาจั่งซี้ล่ะค่ะ อันนี้ก็ต้องเช็ดกระจกให้สะอาดค่ะ ความสะอาดมาเป็นที่หนึ่งเนาะจ้าเนาะ เฮาเฮ็ดงานเกี่ยวกับร้านอาหารเนาะค่ะ เฮ็ดงานเกี่ยวกับของกิน นี่นะจ้า ชีวิตการทำงานของมิสโม มาเด้อ มาเบิ่งชีวิตการทำงานของมิสโมจ้า ท่านผู้ชมหลายๆ ท่านที่อยากมาเดินทางมาทำงานต่างประเทศนี่นะจ้า อากาศร้อนอากาศหนาวก็ต้องมาเฮ็ดงานเนาะค่ะ อยู่ต่างประเทศ สัปดาห์หนึ่งมิสโมเฮ็ดงานอยู่ 5 มื้อจ้า มิสโมได้หยุดอยู่ 2 มื้อ ค่ะ มาชมกับมิสโมนะจ้านะ มาค่ะ เห็นบ่ สะอาดใสแจ๋วเหลี่ยมเลยค่ะ ต้องขัดให้มันได้เหลี่ยมๆ นะจ้าเนาะ ทุกตอกทุกซอกทุกมุมเนาะค่ะ มา ใกล้สิถึงเวลากลับบ้านของมิสโมแล้วจ้า ขอบคุณทุกท่านผู้ชมเนาะจ้าเนาะ ที่อยู่เป็นหมู่ของมิสโมตั้งแต่ต้นจนจบเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการเยี่ยมชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ของมิสโมนะจ้า มิสโมสิเอาไปปรับปรุงให้มันดีที่สุดเนาะค่ะ โอเคค่ะ มา บานสุดท้ายแล้วจ้า เช็ดกระจกกับมิสโม จบไปอีกหนึ่งวันค่ะ เช็ดไปเรื่อยๆ จ้า เช็ดไปเรื่อยๆ เช็ดบานสุดท้ายแล้วจ้า อีกบ่กี่นาทีก็สิได้กลับบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวห้างก็ประกาศแล้วค่ะ อีกจักหน่อยนี่ห้างเขาก็สิประกาศว่าอีก 15 นาทีห้างสิปิดนะคะเนาะ เขาสิประกาศให้ลูกค้าฮู้ สามีมิสโมก็มารับแล้วจ้า ใกล้สิปิดงานแล้ว โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ